สัญญาณเตือนโรคบูลิเมียเนอร์โวซาโรคบูลิเมียเป็นโรคที่มีพฤติกรรมการกินที่ผิดปกติ กินมากเกินไป จะรู้สึกผิดและชดเชยด้วยพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เพื่อนำอาหารที่กินเข้าไปออกมาด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเช่น การล้วงคออาเจียน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น ซึ่งผลที่ตามมาอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ อาการหมกมุ่นเรื่องรูปร่างและน้ำหนักของตัวเอง กลัวน้ำหนักเพิ่มขึ้นกินอาหารมากผิดปกติกว่าคนทั่วไปในมื้อเดียว ไม่สามารถควบคุมอาหารหรือปริมาณการกินได้ บังคับตัวเองให้อาเจียนหรือออกกำลังกายมากเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหนักขึ้นหลังการกิน ใช้ยาระบาย ยาขับปัสสาวะ หรือยาสวนทวารหนักหลังการกิน แม้ไม่จำเป็นต้องกินยาเหล่านั้นก็ตาม กินผลิตภัณฑ์ช่วยลดน้ำหนักมากผิดปกติ อดอาหารกินแบบจำกัดแคลอรี่ หรือหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิด หากพบว่าตัวเองหรือคนใกล้ชิด มีอาการเหล่านี้ แนะนำให้ไปพบจิตแพทย์ เพื่อรับการวินิจฉัยและคำแนะนำที่เหมาะสม